เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ พบกับรายการบอกเล่าข่าวอโศกจากชุมชนบุญนิยมราชธานีอโศก ประจำสัปดาห์ที่สามของเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ ช่วงนี้ถ้าท่านไหนได้ออกไปต่างจังหวัดนะคะ โดยเฉพาะบริเวณที่มีนาข้าว ก็จะพบเห็นทุ่งรวงทองของต้นข้าวที่กำลังรอเก็บเกี่ยวค่ะ ข่าวแรกของเรานะคะ ก็จะเป็นข่าวการโฮมแฮงของชาวชุมชนและนิสิตวนบที่ไปร่วมแรงร่วมใจกันเกี่ยวข้าวที่นาของอน้อยร้อยล่า อำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษค่ะ เช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งเป็นวันหยุดของฐานงานต่างๆค่ะ เวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกา ชาวชุมชน นิสิตวนบ ได้มาร่วมแรงร่วมใจ โฮมแฮงลงแขกเกี่ยวข้าว ที่นาอน้อยร้อยล่า ที่บ้านบัวระลม อำเภอกันทรารม จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ที่นาทั้งหมดก็ประมาณ สี่สิบ ไร่ค่ะ ก็มีทั้งข้าวเหนียวแล้วก็ข้าวเจ้าเริ่มเกี่ยวกันตั้งแต่หลังจากงานเจแล้วค่ะ เมื่อช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา มาวันนี้ค่ะเหลือประมาณ สิบ ไร่ พวกเราก็มากันประมาณ ห้าสิบ คน งานก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีค่ะ
ยี่สิบเอ็ดไร่ค่ะ ไร่สารเคมี ปลูกชีวภาพ รองพื้นค่ะ ใช้ปุ๋ยชีวภาพมาจากบ้านลาดค่ะ ดีค่ะ เมล็ดข้าวสวยค่ะ ปลูกได้แล้วก็เอาเอาไปบริจาคบ้านลาด ค่ะ ส่วนขายก็เอาไปลงสีบ้านลาดค่ะ ได้เงินมาแล้วก็แบ่งบริจาคบ้านลาดด้วย
เอา
เขามองอู้ดีนะ มีญาติมาช่วย
เจ้าคือญาติเยอะแท้วะ
เขาว่าอยู่
แล้วแม่บอกเขาว่ายังไง
ญาติไอ้น้อยเขามาช่วยไอ้น้อยเขาทำ ไป ไปแบ่งปันกันกินอยู่วัด บอกว่าอย่างนั้น
จะใช้เป็นแรงงานคนมาช่วยกันทำแบบนี้แหละมาช่วยกันใช้แรงงานของเราเองเขาไม่ได้ใช้เครื่องจักรอะไรมากมาย เมื่อก่อนเขาไม่ได้ทำนาแบบนี้ครับเขาทำนา ส่วนใหญ่เขาไม่ได้ไปทำงานเนาะ ส่วนใหญ่เขาจะอยู่กับไร่กับนานี่แหละ ทำเกี่ยวไปโน่นเกือบถึงปีใหม่ ค่อยๆทำไป แต่ละบ้านแต่ละบ้านถ้าบ้านไหนเขาคนน้อยแบบนี้เขาก็จะวานกันก็ไปช่วยกันครับ ไปช่วยกันมันจะเป็นแบบเกื้อกูลกันมันก็อบอุ่นดีทำแบบนั้น มีสามพันครับปีนี้มีหอมมะลิแล้วก็ข้าวเหนียวข้าวเหนียวสองพัน พันพันเล้าแตกกับพันกคหกครับ สองพัน ตั้งใจไว้ว่าจะแบ่งให้แม่ไว้พอจะกินนะครับที่เขาอยู่บ้านกับน้องก็ให้เขาพอจะกินแต่ที่เหลือก็เอาเอาไปไว้ที่ที่วัดเราครับไปแบ่งพี่น้องกินอยู่ที่ที่วัดครับจะปีนี้ตั้งใจว่าจะไม่ไม่ขายข้าวครับปีนี้
อ้าวทำไมอะคะ
ครับ จะตั้งใจจะพิสูจน์พิสูจน์ ที่พระท่านว่าข้าวไม่ใช่สินค้านะครับเป็นสิ่งของที่ต้องนำมาแบ่งปันกันกินนะครับ
อาน้อยบอกว่าเหลือข้าวไว้ทานทั้งปีเพียงนิดหน่อยเท่านั้นเองค่ะ นอกนั้นก็จะถวายวัดทั้งหมดค่ะ ก็ขออนุโมทนาสาธุกับอาน้อยและคุณแม่ด้วยนะคะ ข่าวต่อไปค่ะจะเป็นข่าวการเริ่มบูรณาการการจัดการเรียนการสอน เรื่องการจัดการขยะภายในชุมชนของนักเรียนสมุนพระราม กับสถาบันขยะวิทยาด้วยหัวใจราชธานีอโศกค่ะ
ทีนี้ก็จะมาทำความรู้จักกับขยะทิ้งนะคะ เท่าที่เห็นอยู่ในถังนี้ก็ยังมีพี่น้อง อ ที่ผ่านมาหรือว่าพี่น้องในชุมชนยังเข้าใจผิดเกี่ยวกับขยะทิ้งคืออย่างขยะอย่างนี้เป็นขยะขายได้นะคะเป็นพวกกระดาษแต่เขาคงเข้าใจว่ามันทิ้งควรจะเอาทิ้งเขาก็เลยเอามาใส่ขยะทิ้งที่จริงมันไม่ยังไม่ถูกต้องเท่าไหร่นะคะฉะนั้นเราก็จะให้ สมุนพระรามนี้ได้ไปแยกขยะให้มันถูกต้องอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้รู้จักอีกอันนึงนะคะสำหรับขยะทิ้ง บางคนก็เข้าใจผิดอีกนะคะอย่างพวกหนังสือนี่เขาเขาคิดว่าเขาเอาทิ้งแล้วเขาก็เอามาใส่ในถังขยะทิ้งนะคะที่จริงมันก็คือกระดาษที่สามารถนำไปจำหน่ายได้นะคะ
ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาแยกขยะกันนะคะ นี่ครับ นี่คือกระดาษ หลากสีครับ
น้องเมย
นี่นะคะนี่ก็คือกระดาษขาวดำนะคะ
กระดาษขาว
เราก็จะเอาไปแยกขยะค่ะ
อ่า
นี่คือเหล็กนะครับ เหล็กอลูมิเนียม
พวกโลหะต่างๆหยิบมาหลายๆอย่างเลยที่ลูกมีอะไรบ้าง
โลหะต่างๆ
อ่าพวกตะปู อ่าต่อไปน้องชายเดินเข้าไป
อันนี้นะคะก็คือ พลาสติกหลากสีค่ะ อันนี้ก็คือพลาสติกใสค่ะ อันนี้ก็คือ
เออ
ขวดพลาสติกใสเหมือนกันค่ะ เราก็จะไปแยกขยะนะคะ
อ่า เออ อ่าหนูก็พูดนี่คือขวดพลาสติกใสค่ะ
นี่คือขวดพลาสติกใสค่ะ
อ่า
ค่ะ เราไปแยกกันเลยค่ะ
อ่าไปเออเออเอางั้นลูกแดงสีแดงนั่นแหละ
ค่ะ หลังจากที่เราไปแยกขยะกันมาแล้วนะคะ เราก็จะเอากระสอบเนี่ยแหละค่ะที่ได้มาจากโรงขยะที่เขาเอามาบริจาคนะคะ เราก็จะนำมาใช้ซ้ำอีกเรียกว่าการ reuse นะคะ แล้วที่เราต้องใส่กระสอบไว้ในถังก็เพราะว่าเราเนี่ยจะได้ทำให้ถังเนี่ยมันจะได้ไม่ต้องเลอะนะคะ ก็ใส่แบบนี้นะ แล้วก็ปิดฝาถังให้เรียบร้อยค่ะ
ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะคะของการทำงานสัมมาอาชีพของพวกเราที่เน้นปฏิบัติกันเรื่องสามอาชีพกู้ชาติค่ะกสิกรรมไร้สารพิษพวกเราก็ลงมือทำแล้วค่ะปุ๋ยสะอาดพวกเราก็ลงมือทำแล้วค่ะปีนี้ถือว่าเป็นปีแรกนะคะสำหรับขยะวิทยาด้วยหัวใจที่พวกเราชาวบ้านราชให้ความสำคัญมากยิ่งขึ้นค่ะข่าวต่อไปค่ะเป็นข่าวการมาฉีดวัคซีนป้องกันคอตีบและบาดทะยักให้กับผู้ใหญ่ภายในชุมชนของเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสาธารณสุขตำบลวังกลางหุงค่ะ เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลสาธารณสุขตำบลวังกลางหุง อำเภอวารินชำราบ ได้มาให้บริการฉีดวัคซีน ป้องกันคอตีบและบาดทะยัก ให้ผู้ใหญ่อายุระหว่าง ยี่สิบถึงห้าสิบเก้า ปี นำโดยคุณวิภาพรบุตรศรีพันธ์ พยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการ และคุณอมรวงศาลี พนักงานช่วยเหลือคนไข้ ก็มีทั้งท่านสมณะ ชาวชุมชน และนิสิตวนบค่ะ มารับบริการกว่า เก้าสิบ คนค่ะ
ก็มาให้บริการนะคะฉีดวัคซีนป้องกัน โรคคอตีบและบาดทะยักนะคะซึ่ง ปีนี้เป็นปีแรกนะคะในการรณรงค์ป้องกันวัคป้องกันโรคคอตีบนะคะซึ่งทำไมถึงเป็นสาเหตุของการฉีดครั้งนี้เพราะว่าปีที่แล้วนะคะมีการระบาดของโรคคอตีบที่จังหวัดเลยนะคะแล้วก็ที่โคราชด้วยแล้วก็มีคนป่วยห้าสิบสี่รายเสียชีวิตเจ็ดรายนะคะเกิดที่อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะคะ ทางกระทรวงสาธารณสุขก็ก็เลยได้เล็งเห็นความสำคัญของการฉีดวัคซีนป้องกันโรคคอตีบและบาดทะยักตัวนี้ค่ะเพราะว่ามันมันมันระบาด คือมันรุนแรงนะคะป่วยแล้วก็ตายซึ่งเมื่อก่อน การป่วยโรคคอตีบจะเกิดในกลุ่มเด็กนะคะวัยผู้ใหญ่จะยังไม่มีแต่ว่าปีที่แล้วนี่มาเกิดในกลุ่มวัยผู้ใหญ่ซึ่งไม่เคยเกิดนะคะมันเป็นโรค ที่สามารถป้องกันด้วยวัคซีนเพราะฉะนั้นก็คือ เรามีการป้องกันด้วยการฉีดวัคซีนตัวนี้ก็จะดีกว่าการมาแก้ไขปัญหา ที่ที่หลังจากเป็นโรคแล้วค่อยมารักษานะคะ
ก็ขออนุโมทนาสาธุนะคะกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสาธารณสุขตำบลวังกลางหุงที่มาคอยดูแลแล้วก็ให้บริการด้านการแพทย์และการพยาบาลกับชาวชุมชนด้วยดีมาตลอดค่ะ ข่าวสุดท้ายนะคะจะเป็นข่าวการเตรียมจัดงานโรงบุญ ห้า ธันวามหาราชของชาวชุมชนบุญนิยมราชธานีอโศกค่ะ วันพุธที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีค่ะก็มีการประชุมชาวชุมชนและนิสิตวนบเรื่องเตรียมการจัดโรงบุญมังสวิรัติเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวโรกาสเจริญพระชนมายุ แปดสิบเจ็ด พรรษาค่ะ
ค่ะขอโอกาสเริ่มเลยนะคะ ค่ะแต่ละปีเราก็จะจัดโรงบุญประมาณนี้ค่ะแต่ว่า ปีนี้นี่เราเน้นรอบๆหมู่บ้านเราให้เป็นโรงบุญที่อาจจะมีขนาด ใหญ่กว่าเก่านิดนึงนะคะ
ที่ประชุมได้รับแจ้งการจัดโรงบุญเบื้องต้นจำนวน สิบแปด โรงบุญค่ะ โดยเริ่มแจกตั้งแต่วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นไปค่ะ ที่ประชุมนะคะก็ยังมีมติให้การจัดโรงบุญในครั้งนี้ เข้าไปอยู่ในการศึกษาของนิสิตวนบ โดยจะมีการทำสวอตศึกษาประเพณีการจัดโรงบุญ เพื่อให้บรรลุเป้าหมาย มีผลถึงจิต ทั้งผู้ให้และผู้รับค่ะ ชาวบ้านราชค่ะให้ความสำคัญกับการประชุมมากค่ะ พรั่งพร้อมกันประชุม แล้วก็พรั่งพร้อมกันเลิก แล้วก็พร้อมที่จะนำมติจากที่ประชุมเพื่อไปดำเนินการกันต่อค่ะ ท้ายสุดค่ะ ฝากข้อคิดจากการฟังธรรมของพ่อครูสัมมณโพธิรักษ์เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะว่า บุญเป็นเครื่องมือตัดกิเลสด้วยปัญญา เมื่อสิ้นบุญก็หมดกิเลสหมดบุญค่ะ พบกับรายการบอกเล่าข่าวอโศกจากชุมชนราชธานีอโศกได้ใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
สู่ความเจริญอันยั่งยืน